คันนี้มาดูมาดิ เอ้ย ทีเด็ดทีเด็ด เป็นไงล่ะครับน้องๆของแท้นะครับ
โอ้ดับ
มา เรามาขออนุญาตเจ้าของแล้วเราขออนุญาตปั๊มก่อนนะครับขออนุญาตที่ฟังเสียงหน่อยเด้อ
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son, toca el piso con mi bom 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 bom. Quiero tu call, vete dame duro, tú me llamas, vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับวันนี้เรามาดูนะครับ อ่ามอเตอร์ไซค์ คาร์ด เริ่มต้นนะฮะสองร้อย สามร้อย ซีซีก็ว่าไปนะฮะเป็นการรวมตัวนานๆเจอกันทีนะวันนี้วัยรุ่นอินเดียนี่ <laughs> มามาวัยรุ่นอินเดียมา
โอ้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอเคมาดูโฉมหน้านะครับวัยรุ่นอินเดียนะฮะนี่คือ โฉมหน้าวัยรุ่นอินเดียของเราที่มาจากที่ไหนครับมาจากไหนครับ
แกแกเรียกไว้แสนห้า มองหัวเฉียว
มอหัวเฉียวนะครับ
เฉพาะเครื่องอย่างเดียวไม่รวมชุดไฟชุดไฟ
ซี บี อาร์สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะครับ
ช็อกเลยตอนเนี้ยยังคิดในใจว่า
เสียแบงค์อุดร ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ แรงที่สุดในประเทศไทย
ไม่เลย
โอ้บอกเป็นแต่ของมันใสดีว่ะ
มาเลี้ยงมาเลี้ยง
นี่ก็เป็นเสียเกมนะฮะ
เสียเค
วาย เอส เอฟ อาร์ สาม นะฮะนี่ แล้วก็ ที่แล้ว
ที่นัดครับ
นัดนะครับ อาร์ สาม นะฮะตัวนี้ วัยรุ่นอินเดียนะครับนี่คือเจ้าถิ่นวัยรุ่นอินเดียขาประจำ
โมแมนแล้วโมแมนแล้ว ครับ
สายดันโลนั่นน่ะ
เอ็มซ่าเดมนาเนาะ
ครับ
ช่อง YouTube เป็นเนาะ
ครับ
TikTok ฝาก TikTok ไง
TikTok ก็ชื่อเดียวกัน
ที่เดียวกันเอ็มซ่าเดมนา TikTok YouTube Facebook ต่างๆนะครับติดตามเอ็มได้นะฮะเข้าไปก็คอมเมนต์ด่ามันเยอะๆ
ครับ
<laughs> โอเคเพื่อนมาดูรถดีกว่านะฮะเดี๋ยวพามาดูรถว่าจะมีคันไหนบ้างนะฮะ
แรกเลย
คันแรกเลย แซด ยี่ห้าให้เรียมแนะนำตัวนี่ว่ะตากล้องนี่ว่ะนี่นี่นี่สไปนี่อ้วนผิวของเรานี่นะครับคลิปอ้วนผิวที่ถ่ายลงไปประจำนะครับก็เป็นน้องในกลุ่มนะฮะก็ เป็นน้องที่ออกทริปประจำเลยนะฮะกับผมเองนะฮะอ่ะสปายนี่ก็เป็นรถสปายเนาะ
แค่พี่
นี่รถเจ้าสปายนะครับบักงูเขียว แซด ยี่ห้า อาร์ นะครับ คันแรกเลยแล้วก็มานี่ ตัวนี้
แต่หน้าจอได้
เอ๊ะ คันนี้มันอยู่เขาค้อหรือเปล่าอะ
แต่ได้
เห็นโพสต์ยูทูบไอ้เฟซบุ๊กที่เขาค้อตลอดเลยนี่มาจากเขาค้อใช่ไหม
ใช่ครับใช่
นี่รถเจ้าเอ็มนะครับเอ็มซ่า double R นะฮะ นี่ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ double R แบงก์อุดรนะฮะคันนี้แรงมากนะฮะคันนี้แรงมากแกไล่อะไรมาไม่รู้แต่ก่อนคือเจ้าของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย double R นะครับคันที่ว่า แรงๆคันนั้นนะฮะที่ว่าเคยทำคลิปด้วยกันนะฮะตอนนี้มาเล่นสองห้าศูนย์ double R แล้วก็คันต่อไปนะของแก มี อาร์ เจ็ด ด้วยนะฮะ อาร์ เจ็ด รอติดตามนะฮะคันนี้คนนี้นะฮะมาจากอุดรสุดจริงแต่งรถแรงอย่างเดียวนะฮะ ก็คันนี้ วาย ซี เอฟ อาร์ สาม นะฮะ อาร์ สาม สายชิวด้วยนะฮะสายชิวสายถอกนี่นี่นี่ นี่นะครับสายชิวสายถอกหมดปลายบิดหมดปอกถอกหมดปลายนะฮะ นี่เลย พวก เอฟ ซี สายชิวก็มาติดตาม Big Bike Story แบ่งๆมาสักหน่อยเด้อ <laughs> แล้วก็ตัวนี้เป็น วาย ซี เอฟ อาร์ สาม ของเกมนะ คันนี้ คันนี้ทำล้อโตด้วยนะครับคันนี้ทำล้อโตแล้วก็ท้าย อาร์ วัน นะตัวนี้โหดมากนะฮะ คันนี้ บักงูเขียวนะครับบักงูเขียวผมเอง แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับนี่ล้อทองนะครับล้อโตเหมือนกันนี่ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ครับเฮ้ยคันนี้มาดูมาดู เอ้ย ทีเด็ดทีเด็ด เป็นไงล่ะครับน้องๆของแท้นะครับ อาคาแท้นะครับ ดูครับ โอ้ย เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเป็นบุญตาจุ๊บทีขอจุ๊บที โอ้ดับ ก่อน ปาดของแท้เว้ย ดูของแท้แล้วเรามาดูของปลอมกันบ้างนะ วันนี้พี่เพื่อนๆวันนี้นี่ของแท้นะครับคือจับยังไงก็แท้นี่ เกือบแท้นี่ดูใส่กัน นี่ อันนั้นประมาณ สี่หมื่นกะกะนะผมไม่รู้เท่าไหร่กะกะสี่หมื่น กับพันสี่ <laughs> คนละเรื่องนะฮะนี่คือเกือบแท้ไม่ใช่เกือบแท้หรอกปลอมทั้งรุ่นนะฮะ คันนี้ไหม สุดยอดจริงว่ะ โอ้ นี่มาเรียมาเรียมานี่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  ขอสัมภาษณ์เลยครับ มาแล้วมาแล้วเจ้าของเจ้าของอีก ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ คันที่ว่าใส่ท่อแท้ครับพี่ขอรบกวนเข้ากล้องหน่อยนะ
ครับ
จะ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 ถามเรื่องท่อหน่อย
ครับผม
มาทางนี้นะนี่ไป นะครับก็ เจ้าของ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ท่ออาคาแท้นะครับชื่อพี่อะไรนะพี่
แม็กครับ
พี่แม็กนะครับวันนี้ก็มาสัมภาษณ์แกนะครับว่า ตัวท่ออาคาตัวเนี้ย ราคาเท่าไหร่พี่
ก็สองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่งพัน
คออีกหมื่นสาม
คอยหมื่นสามมันเป็นฟูเลยใช่ไหมอ๋อมันแยกกันใช่ไหมครับ
ใช่
สองหมื่นหนึ่งกับหมื่นสามเป็นสามหมื่นสี่เนาะ
รวมค่าติดตั้งก็สามหมื่นห้า
สามหมื่นสุดยอดยอดยอดสวยจริงๆท่อแท้นะครับ
เพิ่งเปลี่ยนมาวันนี้แหละ
โอ้จริงเหรอพี่ มันก็ว่าใหม่ๆอยู่เลยโอ้ ตัวนี้ท่อตรงรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เปิดว่ะ เออมาใส่แบบงูเขียวไงนะเนาะไปเนาะ งามไม่ดีว่ะ
จัด
อันนี้กี่กี่นิ้วพี่เอ้ยความยาวเท่าไหร่นะร้อยเอ้ยสิบหกนิ้วไหม
อันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบเลยเพราะว่าที่ร้านมันมีตัวเดียว แต่จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นไอตัวนี้เป็นอลูมิเนียมแต่ว่าเพิ่มพันหนึ่งผมขี้เกียจเอา
อ๋อแผ่น อ๋อมันเป็นเพจอลูมิเนียมใช่ไหมครับอ๋อก็แค่โลโก้เฉย
ใช่ ใช่ผมก็เลยไม่ไม่เอาดีกว่า
พี่ขออนุญาตฟังเสียงหน่อยเอาเดินเบาก็พอนะครับเพื่อนๆเอาเดินเบาฟังเสียงกันแบบนุ่มๆนะฮะ
แต่งเป็นแสนแล้วนะครับ
พอแท้นะฮะ
ห้าสิบ
มา เรามาขออนุญาตเจ้าของแล้วเราขออนุญาตปั๊มก่อนนะครับขออนุญาตที่ฟังเสียงหน่อยเด้อ เพื่อนอนุญาตแล้ว เอา ไม่ สดสดร้อนร้อนเสียงดีหรือวะ เออเสียงดีครับ
ถอดไปใส่รถท่อป้ายปะ
เอาหูใส่ไก่กับว่าอยากไรเลย มันเสียงดีจริงๆท่อแท้นี่ ป๊าดวะ หาบอล เดินเบานุ่มมากนะเดินเบานุ่มจริงอยากได้ดิ เอาจังหน่อยจังหน่อยเนาะ โอ้ พอแล้วนะครับพอแล้วพอแล้วหอมปากหอมคอนะครับก็ วันนี้รวมตัวนะครับก็จะมีแต่คาร์ดเริ่มต้นสองร้อย สามร้อยซีซีนะครับเราก็ มาขับเล่นๆสนุกๆนะครับวันนี้ก็มาเจอกันนะครับมี เยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะมีมาอีกนะครับวันนี้ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ มาเยอะมากนะครับ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ เนี่ย แม้กระทั่ง แซด ยี่สิบห้า อาร์ นะครับผมว่าแต่ละจังหวัดนะครับ มีน้อยมากนะครับหาดูยากที่จะได้รวมกันแบบนี้นะฮะก็ที่นี่
ไอ
มันมีมันเป็นเขตชุมชนนะฮะมีคนขับขี่เยอะนะครับชลบุรีสมุทรปราการกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะรังสิตอะไรเงี้ยก็มานะฮะมีคนขับเยอะมันก็เลยได้มีโอกาสได้รวมกันนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นบ้านนอกเนี่ยแม้จะดูคันเดียวก็หาดูยากนะครับวันนี้เรามาจอดรวมกันให้ดูนะครับสำหรับสองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ แซด ยี่สิบห้า อาร์ มาสองคันนะฮะ ก็คอนเทนต์วันนี้ก็นี่เลย พระเอกมอบให้ท่ออาคา ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ คันนี้เลยนะครับเพื่อนสวยจริงนะฮะก็ยังไงชอบคลิปนี้นะครับฝากด้วยนะครับฝากไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เกโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ